ว้าว อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งกังหัน ตำบลหนองแวง อำเภอ เทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศดีดีทุกคน นี่ยามแรงๆพูนนะเห็นบรรยากาศดีกันเลยแบบ ยางทำ เอ็ม วี วันนะโอ้โหยังเท่ คือบริเวณนี้นะทุกคนพอดีผมมางานเหมารถนะทุกคนก็เลยถือโอกาสนะจอดถ่ายคลิประหว่างทาง เอามาฝากทุกท่านทุกคนนะโอ้โหมันสวยงามมันนะเออเสียดายแบตเตอรี่โดรนบ่มีหมดแบตเตอรี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายโดรนนะจากภาพมุมสูงเพราะฉะนั้นแล้ว ได้ภาพบรรยากาศที่สวยงามแน่นอน ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะ ก็ลอง อ่าพิมพ์ Google นะอำเภอเทพสถิตถ้าเกิดมาจากด่านขุนทดมาอำเภออ่าเทพารักษ์จะผ่านจุดนี้เลยจะผ่านจุดนี้เลยทุกคนแวะถ่ายรูปได้รถเนี่ยเฮาไปจอดได้เนี่ยใต้กังหันลมนี่เลยนี่นี่เห็นบรรยากาศสวยงามขนาดนี้ทุกคนเออลองมาบรรยากาศดีพระอาทิตย์ตกดินแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่พักมันจะบ่มีสัญญาณผมจะอัพคลิปนี้ถึงไว้ส่วนคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทยอยตอบมืออื่นเด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละบรรยากาศดีแฮงสวัสดีครับ